สวัสดีค่ะ ชื่อนางชบาศรีวิเศษนะคะ พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ ปฏิบัติงานที่อาคาร 6 ชั้น 4 ตึกกุมารเวชกรรมเด็กเล็ก โรงพยาบาลสุรินทร์ค่ะ วันนี้ขอแนะนำเครื่องส่องไฟคุณภาพสูงนะคะ เครื่องส่องไฟชนิดนี้เรียกว่าโฟโต้ 360 องศานะคะ ซึ่งเป็นเครื่องคุณภาพสูง ใช้สำหรับส่องไฟทารกแรกเกิดที่มีภาวะตัวเหลืองที่มีค่าไมโครบิลิรูบินสูงอยู่ในเกณฑ์ต้องเปลี่ยนถ่ายเลือด แต่ไม่มีภาวะ acute bilirubin encephalopathy นะคะ เกณฑ์ในการที่จะต้องมาส่องไฟครั้งนี้จะเป็น 1 ต้องดูจำนวนชั่วโมงของเด็กทารกแรกเกิดว่าเกิดมาได้กี่ชั่วโมงแล้ว อันที่ 2 ก็คือสาเหตุส่งเสริมที่ทำให้เกิดภาวะตัวเหลืองนะคะ ซึ่งเมื่อได้รับการคัดกรองว่ามีค่าไมโครบิลิรูบินสูงอยู่ในเกณฑ์ที่จะต้องเปลี่ยนถ่ายเลือดเนี่ย อาจารย์แพทย์จะเป็นคนแนะนำหรือว่ากำหนดว่าเด็กจะขึ้นจะต้องมาส่องไฟเครื่องโฟโต้ 360 องศานะคะ หรือว่า Intensive Photo ค่ะ ซึ่งก่อนที่จะส่องไฟเด็กจะต้องมีการปิดตา เพราะว่าไฟที่เราใช้ในเครื่องนี้มีทั้งหมด 16 หลอด ซึ่งเป็น blue light ทั้งหมดนะคะ ซึ่งจะเป็นส่วนส่งเสริมทำให้ทารกตัวเหลืองที่มาส่องไฟเนี่ยค่าไมโครบิลิรูบินลดลงได้เร็วค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วจะนอนในเครื่องนี้ประมาณ 1 วันไม่เกิน 2 วันนะคะ